สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดพระยกลังกันนะครับ รุ่นมหาปราบไตรภพ เสมายืนถือมีดนะครับ อันนี้คือของแถมยกลัง อันนี้ถ่ายไว้เพื่อแบบว่าจะได้ดูนะครับว่า ในลังจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแถมยกลังครับ อันนี้ จะเป็นเหรียญทองแดงซาติน แจกสู่จอง สร้างน้อยมากๆครับรุ่นนี้สร้างแค่แปดสิบลัง อันนี้แกะไว้นะครับเพื่อเป็นการ ย่นเวลา แกะมา ก็จะเป็น ตราของเขานะครับ นี้ จะเป็นใบรายการทั้งหมด สร้างน้อยมากๆครับ สร้างแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบ ร้อยหกสิบ นี่นะครับที่แถมยกลังเมื่อกี้ เนื้อเงิน เนื้อปากก้า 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 แล้วก็มีแจก นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญ โอเคนะครับ มีเพียงเท่านี้ ถ้าสนใจสอบถามเป็น Facebook ไบตาปิยะนะครับ อาจจะมาไลฟ์สด โอเคครับ ขอบคุณครับ